สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินก็ได้เลขหลวงพ่อปริศนามาแล้วนะคะ ให้ต่องวดนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะ หลวงพ่อปริศนามั่นใจมากนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ สนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับเลขหลวงพ่อปริศนานะคะหลวงพ่อปริศนาก็ขอแก้มือนะคะ แล้วก็บอกว่างวดนี้เข้าแน่นอนนะคะ แล้วก็มั่นใจมากนะคะสำหรับงวดนี้ หลวงพ่อฝากถึงแฟน FC หลวงพ่อว่าขออภัยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา งวดนี้ขอแก้มือนะคะ แล้วก็มั่นใจว่างวดนี้เข้านะคะสำหรับเลขที่หลวงพ่อฝันต่องวดนะคะ ฝันว่าหลวงปู่นะคะ ปู่นะคะ หลวงปู่ที่หลวงพ่อเขานับถือนะคะ มาบอกเลขนะคะเป็นเลขสีแดงเลยนะคะ ท่านผู้ชม หลวงพ่อบอกว่าเป็นเลขสีแดงนะคะ นั่นคือ 492 นะคะ อันนี้เป็นเลขที่ฝันต่องวดนะคะ ย้ำนะคะ เลขฝันต่องวดของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อปริศนานะคะ เลขแดงป๊าดเลยนะคะ 492 นะคะ ฝันล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะคะ23715 ย้ำนะคะ ฝันล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ 23715 นะคะ หลวงพ่อบอกว่าปู่คนที่หลวงพ่อนะคะนับถือนะคะ มาเข้าฝันแต่ว่าเลขล่าสุดเป็นเลขสีชมพูออกแดงๆนะคะ ทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ สนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับตัวเลขนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเลขนะคะตรงใจถูกใจหรือเปล่านะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะแอดมินเอก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์คนละแชร์คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะสำหรับเพื่อนที่เข้ามานะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับ เลขหลวงพ่อปริศนานะคะ ถ้าเลขถูกใจตรงใจก็จัดนะคะ ถ้าเลขไม่ถูกใจไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เลขความฝันก็คือความฝัน มีเข้ามีหลุดนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ ซื้อตามกำลังที่เรามีเนาะ อย่าทำให้ ตัวเองหรือครอบครัวเดือดร้อนเนาะแอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีนะคะ ร่ำรวย ได้เงินเทวดามาใช้เนาะขอให้ปังๆนะคะ